เอาครับพ่อพี่น้อง เอาเกาที สามสองหนึ่งไป ผมครับพ่อพี่น้องครับ โอ้เสียงดีนะครับ
สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนนะครับมื้อนี้ก็อยู่ผมพี่น้องซ่องอีสานสไตล์อินดี้ครับมื้อนี้เฮาสิพามาแลนวาวจุฬาสนูครับพี่น้องมื้อนี้มากับน้องดิวครับพี่น้องสวัสดีครับน้องดิวครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ่อมื้อนี้พาน้องดิวมาแลนวาวจุฬาครับพี่น้องนะครับขนาดประมาณสองเมตรนะครับพี่น้องนี่เฮาเบ้ยพี่น้องครับผมอันนี้จะเป็นสนูนะใบพลาสติกครับพี่น้องนี่ครับผม ก็สมัยโบราณเขาเจ้าเฮ็ดนี่สิเป็นใบใบต้นตาลนะครับพี่น้องใบต้นตาลแล้วก็จะเป็นใบหวายครับสนูมันใบสนูมันเนี่ยครับเนี่ยแต่อันนี้เขาเอาใบพลาสติกครับพี่น้องไล่ลวดไล่อย่างดีเลยครับเนี่ย ขั้นนะขั้นไม้ไผ่ธรรมดานี่ครับพี่น้องน้องดิวจับตั้งตรงๆให้เบิ่งนะครับอันนี้เติมนะครับพี่น้องเนี่ย ท่วมหัวนะพี่น้องเนี่ยครับผมเนี่ยตั้งไว้เนี่ย น้องดิวเคยแลนนักเทียบบ่ครับ
บ่ครับ
คันให้แลนมื้อนี้นี่ไหวบ่
บ่ครับขาอ่อนครับ <laughs>
บ่ไหว ข่าวว่า อ่ะโอเคครับพี่น้องเขากับสีมาใหญ่เสียกออกยาวๆนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ลมมันอยู่สูงครับพี่น้องบรรยากาศประมาณหาโมงแรงครับตอนนี้ มันกะค่ำไว้แน่นะพี่น้องเพราะมันเป็นหน้าหนาวบรรยากาศหาโมงแรงเฮาสิ ใหญ่เสียกพี่น้องนี่เสียกนั่นกับคู่เฮาครับพี่น้องเนี่ยเสียกสีเหลืองเฮาพี่น้อง สิใหญ่ออกไปประมาณสองร้อยเมตรครับพี่น้องเราจังสิแล่นเนาะครับเนาะเพราะว่า ลมมันอยู่สูงครับพี่น้องย่านมันบ่ติดลมนะพี่น้อง ลมอยู่สูงเขาต้องใหญ่เสียกออกยาวๆนะพี่น้องนะให้มันแล่นติดลมเทียเดียวเลยครับ มาโอเคพี่น้อง ขออนุญาตครับพี่น้องอย่าใหญ่เสียกก่อนครับพี่น้องครับผมเอาน้องดิวไล่เสียกเฮา เนี่ยพี่น้องเสียกวาวเฮา เสียกมื้อนี้ก็รวมๆแล้วคิดว่าผมจะปล่อยออกไกลเติบนะพี่น้องเพราะว่า ลมมันต้องอยู่สูงแหละนาเนี่ยเพราะว่ามันยังบ่หนาวครับพี่น้อง ตั้งแต่แล่นนี่ปล่อยตอนแล่นนี่สองร้อยเมตรนะพี่น้องแล้วก็ในก่ออีกประมาณจักสองร้อยเมตรสิปล่อยขึ้นฟ้านี่สี่ร้อยกว่าเมตรนะพี่น้องมื้อนี้เฮา นี่พี่น้องการผูกเข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องเฮาเฮ็ดแบบนี้ครับผม เนี่ย อันนี้เฮ็ดไว้เพื่อวาล์ววาล์วมันบ่ตรงกันพี่น้องวาล์วมันบ่เที่ยงเฮาก็ต้องมามัดตรงนี้แต่ว่าอันนี้วาล์วเฮามันมาตรฐานแล้วนะพี่น้องเพิ่นเด้ความคิดเรา เฮ็ดจังซี่เลยพี่น้องเนี่ยเนี่ย ผมจะบอกนะพี่น้องเทคนิคการมัดวาล์วครับผม เพื่อเพื่อหลายๆคนบ่ฮู้จักนะครับพี่น้องเนี่ย เบิ่งก่อนครับผมขอตรงนี้มันครับพี่น้องเนี่ย เนี่ยขอจังซี่จับเบิ่งนะพี่น้องแล้วก็วางลงมา เนี่ย ให้มันขึ้นมาจากนี้มาฮอดนี่พี่น้องเนี่ย จากนี้ขึ้นมานี่ตองมันพี่น้องตองมันจากนี่ขึ้นมานี่สิบเส้นนะพี่น้องใส่ตลับเมตรวัดเลยครับนี่จากนี้มานี่สิบเส้นนะครับพี่น้องวาล์วสิอยู่ร่มดีบ่ลบล่มนะครับพี่น้องเนาะถือร่มเต็มๆนะพี่น้องถ้าร่มดีนี่สอดแจ้งนะพี่น้องวาล์วเฮากลับมาเบิ่งครับพี่น้องว่า สิเป็นจังไดสิขึ้นคือบ่ขึ้นมันคำแล้วพี่น้องลมมันอยู่สูงโอเคพี่น้องครับผม มัดให้เบิ่งนี่ เอา เทคนิคการมัดกะ บ่ต้องมัดอย่างไรพี่น้องมัดตายค่าเลยครับเพื่อความชัวร์นะพี่น้องนะ บางคนก็อาจสิมัดทบหรือว่าจังใดผมก็บ่รู้นะครับผมแต่ว่าผมสิมัดตายค่าเลยครับ เนี่ย สองทบกับพ่อนะพี่น้องเพราะว่า ยามลมมันดึงเขามันบ่หลุดดอกครับมันสิหัดเขาแน่นเรื่อยๆนะพี่น้อง เนี่ย <coughs> โอเคจะให้น้องดิวยืนทาอยู่นี่นะน้องดิวเป็นคนปล่อยวาวผมสิเป็นคนแลนนะพี่น้องครับผมสิแลนในพุ่นแล้วพี่น้องแลนอย่างเดียวนะพี่น้อง
โอ้เบิ่งครับพี่น้องไอ้บรรยากาศบ้านเฮาครับผม
โอ้ยดีแห้งบรรยากาศดีแห้งครับมื้อนี้
ไอ้อย่าเหยียบฟ้อนเก่าเขาเจ้าเด้อครับไอ้ <laughs>
โอ้ยบ่เหยียบบ่เหยียบสิไปน้ำกันแท้นี่แหละนี่มีกันแท้บ่วะมีอยู่มีอยู่นี่ สิไล่พุ่นละพี่น้องสิไล่เสียกไปหอดซื้อเข้าเจ้าเห็นในกล้องเห็นว่าพุ่นน่ะกล้องพูนเข้าเจ้าสิไล่เสียกไปหอดพุ่นละจังสิแลนนะพี่น้องเอาน้องดิว น้องดิวยืนอยู่นี่เด้อน้องดิวเฮ็ดจังซี่เด้อน้องดิวยืนอยู่ท่านี้ปั๊บ แล้วก็หมุนวาวไว้ หมุนใบสนูไว้
โอเคครับผม
ยามอ้ายบอกว่าหนึ่งสองสามปล่อย ก็ จับไว้ตึงๆหน่อยแล้วให้มันซัดขึ้นเองเลย
ครับครับครับโอเคครับ
โอเคครับผมเอาเดี๋ยวว่าว่าว่าไงเด้อไล่เสียกล้องก่อนที่นี่น้องดิวถือกล้องท้านี่แหละอ้ายสิไล่เสียกไอ้พุ่น
ครับไอ้
พอแต่วาวขึ้นเราจะลืมถือก่อเสียกด้วยเนี่ยเด้อถือยางน้ำกลนไปเด้อ
ครับผม
มาเฮาโอเคพี่น้อง โอ้ไก่เกิดนะพี่น้องนะ
โอ้จะอีขึ้นบ่ขึ้นเนาะครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับบ่มีลมเนาะครับมื้อนี้
เอาจับจับวาวไว้พร้อมอยู่เฮาจับวาวไว้พร้อม
โอ้ครับผมพี่น้องครับ ไอ้ ผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าค่ำแล้วบ่ขึ้นดอกว่าซั่นครับ เดี๋ยวเฮาเฮารอลุ้นกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮารอลุ้นกันก่อนเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศยามแลง ครับผมนั่นครับผู้เฒ่าผู้เฒ่ามาจากไหนก็บ่ขึ้นดอกว่าซั่นว่า โอ้โหมาครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาละเอาละ เอาไปไอ้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เอาครับพ่อพี่น้อง เอาเกาที สามสองหนึ่งไป มาครับพ่อพี่น้องครับ โอ้เสียงดีนะครับ โอ้ขึ้นนี่เลยครับพ่อพี่น้อง จึ๊กสิติดลมบ่เนาะครับเนาะเดี๋ยวถารอลุ้นกันครับผม โอ้เห็นบ่เนาะครับผม โอ้ สร้างท็อปนี่มันแล่นมาไก่ครับกับ พวนน่ะ เงียบมันมาพอแล้วอ่ะ โอ้ว่าพ่อพี่น้องเห็นบ่นะครับผมหุ่นป่านน้องไฟเอารถเว้ย ส่องนี่มีแต่แนวเบิ่งยากๆเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นบั้งไฟแน่ธนูแน่ไอ้ว่าวแน่สิล่ะครับ ให้แต่ให้หาเบิ่งยากๆ
โอ้น้องดิวย่างไก่วะ
โอ้สุดยอดครับไอ้
แล่นน้อยเดียวเด้แล่นเหมือนบ่ได้แล่นไก่เลย
ครับผม
แต่ว่า แต่ว่าให้ย่างว่าไก่ซื่อ
ฮ่าฮ่า
หาหมองมัด จะถือกอดเตียงไว้นำบ่เนี่ย
บอย
น้องดิว นี่ครับพี่น้องเบิ่งว่าวเขาครับผมคุณครับ
ผม
สูงนะพี่น้องสูงบ่ครับน้องเดียว สูงเติบนะครับผม
สูงอยู่ครับผม
นี่แหละพี่น้องเฮาแล่นว่าวจุฬาอู้ น้องเดียวย่างว่าคิดว่าไก่เติบบ่กัน
โอ้ไก่ครับผมจนผมลืมก่อเสียกครับ
เบิ่งรถดึงจนว่ามือสิโพงพี่น้อง
โอ้ครับผม
ถือว่าลมแห้งเติบนะครับผมพี่น้องแต่ว่าก็สุดยอดพี่น้องแล่นเที่ยวเดียวอยู่ลมเลยพี่น้องว่าวจุฬาอีสานบ้านเฮาครับผม
ครับผม
สนู สนูที่แรกดังแห้งบ่น้องเดียว
ดังแห้งครับผม
ดังแห้งเนาะนั่นแหละเนี่ยเมื่อคืนคันลมแห้งจังสิดังแห้งสนูอะแต่ว่าตอนนี้ลมมันคอยแห้งพี่น้องสนูมันดังข้างเออเออเอออยู่พี่น้องดังค่อยๆนึงนี่
ครับ ครับผม
บ่ได้ยินเลยตอนนี้ เอ้าพี่น้องครับผมผมกะสิมัดวาวไว้ก่อนนะพี่น้องนะกะถามมาเบิ่งมือรุ่นพี่น้องคลิปหนาวเฮ็ดให้เบิ่งใหม่พี่น้องแล่นวาวครับผมพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลากันไปนะพี่น้องเฮาคลิปแล่นวาวเฮาพี่น้องนี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดบ่เคยเบิ่งก็เบิ่งซะพี่น้อง เดี๋ยวหน่อยนะพี่น้อง ผมคิดว่านะพี่น้องตาม บ้านผมนะพี่น้องผมคิดว่าสิสิมีผมผู้เดียวนะพี่น้องที่แล่นวาวครับผมเพราะว่ามีหน้ามีลุงหลายๆคนนะเพิ่นบอกว่าเอ้า ตัวเฮ็ดวาวอยู่บ่ว่าซั่นพี่น้องผมก็คิดว่าเออผมเฮ็ดอยู่ครับพี่น้องผมคิดว่ามันบ่มีผู้ใดเฮ็ดนะพี่น้องผมเลยลองเฮ็ดเบิ่งพี่น้องขึ้นอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดยอดพี่น้องครับผมปะพุ่นน่ะ สายไปสายมาโอ้ โอ้สุดยอดพี่น้องเอาผู้ใดเบิ่งผู้ใดอั่นเคยเฮ็ดวาวพี่น้องก็คอมเมนต์กันเข้ามานะพี่น้องเนาะเคยเฮ็ดวาวช่วงอายุเท่าใดเฮ็ดตอนใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องซุมื้อนี้พี่น้องยังเฮ็ดบ่พี่น้องคอมเมนต์กันมาลองเบิ่งพี่น้องหรือแม่นมีแต่ผมเฮ็ดผู้เดียวบ่ซั่นในจังหวัดนี่ผมอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องหนองบัวลำพูนะพี่น้องนะผู้ใดเฮ็ดวาวคือกันก็คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้องจังหวัดหนองบัวคือกันโอเคพี่น้องคลิปนี้ลากันไปพี่น้องอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเนาะกด Subscribe แล้วก็กดกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องคลิปนี้ขอลาไปพี่น้องสวัสดีครับผมน้องดิวบ๊ายบายไปเฮา